ชาวลัคนาราศีพิจิกฟังทางนี้ค่ะ ช่วงนี้ท่านจะเป็นจุดสนใจของผู้คนนะคะ ฉัดมาสรุปให้ฟังค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวอาทิตย์ทำให้ท่านมีบุคลิกโดดเด่น เป็นที่สนใจเป็นพิเศษ ท่านจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือการพรีเซนต์ตัวเองนะคะ ท่านจะได้รับความสนใจ ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น มีพลัง มีความกระตือรือร้นในการทำงาน เหมาะกับการเป็นผู้นำ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองค่ะ ส่วนดาวศุกร์จะทำให้ท่านมีเสน่ห์ มีความน่าดึงดูดเพิ่มขึ้นอย่างมาก รูปร่างหน้าตาดูดีขึ้น บุคลิกภาพน่าประทับใจ เป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง ช่วงนี้เหมาะกับการพบปะผู้คน สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือการปรับภาพลักษณ์ โอกาสทางสังคมและความรักจะเข้ามาหาท่านเองโดยไม่ต้องพยายามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามด้วยนะคะ